นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสมัยะภะคะวาสาเกสุวิหรติกปิลวาตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอาทะโคจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายะโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวาตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกะมยะมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอาทโคตาเทวตาไสยถาปินามภรวาปุริโสสัมมินชิตาวาภาหังปัสสะเรยปัสสาริตัมวาภาหังสัมมิเจยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเย วะอปราชิตสังคันติอัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิขเหตวะอินทริยานิรักขันติปัน
ทิตาติ
อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจมเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจาคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสาธุกังมนสิกโรตภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะเอตทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยาตาภุมมาตาทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหาสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวะวเน
กาปิ
ลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตตวะพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสสนังอัปเปเกสตมัตถาคุงสหัสสังอัฏสัตตริงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสสานมัตถสุอัปเปเกนันตมัตถาคุงทิสาสัพพาพุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายววคิตตวานาจากุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโอเยโวหังจิตตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยาคาภุมมากาปิลวัฏทวะอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาจิโนโมตมานะอภิกามุงภิกขุนัง
สมิติง
วนังชาสหัสสาเหมวตายาคานานาตวะนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาจิโนโมตมานา
อภิ
กามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสาสหัสสายาคานานาตวะนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาจิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสสามิตาปัญจสตายาคานานาตวะนิโนอิติมันโตจุติมันโต
วัน
นวันโตยสาจิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง
วรัง
กุมพิโรราชกหิโกเวปุลาสนิเวสนังพิโยนางสัตตสหัสสังยาขินาปยิรูปาสติกุมพิโร ราชกหิโกโสปาคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตรัตโทปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสภะโวอินทนามามหาพลาเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาชิโนโมตมานะอภิกามงภิกขุนังสมิติง
วลัง
ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันดานังอาธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามามหาพลาเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาชิโนโมตมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติง
วลัง
ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามามหาพลาเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาชิโนโมตมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติง
วลัง
อุตรังจติสังราชากุเวโรตาปัสสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามามหาพลาเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาชิโนโมตมานาอภิกามงภิกขุนัง
สมิติงวลัง
ปุริมาติสังทัตระโตทักขิเนนวิรุณอโกปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัทัลลมานาอาทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสะอาโควันจนิกาสทามายากุเกนตุเวเตดุวิตุจวิตุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันดุนิมันดุจัปปนาโตโอปมันโยจะจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโลราชาชโนสโพอาโคปัญจสิโคเจวติมพโรสุริยวัสสะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโม ธัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง
วนัง
อัฏฐาคุนาสภานาคาเวสาลสหตัจจกะกัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตรัตถาจะอาคูนาคายาสาชิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติง
วลัง
เยนาคราเจสหสหรันติทิพาทิชาปาคิวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวนมัจจปัตตาจิตตราสุปัตนาอิติเตสนามาอภยันตถานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยตาสุปันนาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังจิตาวชิรหัตเทนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาตวัสเสเตอิติมันโตยสาชิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราทานเวขสะเวปจิติสุจิตติจาปหาราโทนโมจิสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมงสมโยธานิพัททันเตภิกขุนังสมิติง
วนัง
อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมเทวายาสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสาชิโนทเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาชิโนโมตมานาอภิกามงภิกขุนัง
สมิติงวนัง
เวนดูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาโคปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุราคิตานาคตานิปุระกิตวาอาคุมันทพลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสังโกปาคปุรินทโตสเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโต วัณณวันโตยสัจจิ
โนโม
ธัมมานาอภิกามงภิกขุนัง
สมิติงวรัง
อัฏฐาคูสหภูเทวาจลมาคิสิคาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรายุจิราอาโคอาโควาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสาเพนานาตวัน
นิโน
อิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาชิโนโมธัมมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติ
วลัง
สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิตทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัจจิโนทเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนเยติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโน ธัมมานาอภิกามงภิกขูนังสมิติ
วลัง
สุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคณาสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมคะอาโคเทววิจักขณาสทามัตตาหารกจามิสกาจายสัจจิโนทานยังอาโคปจุตโนโยติสาอภิวัสสติทเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนโมธัมมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติ
วลัง
เขมิยาตุสิตามายากาตกาจายสัจจิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวะนิมมานรติโนอาโคอัฏฐาโคปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสัพ
เพนานัน
ตวันนิโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนโมตัมมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติ
วลัง
สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพ นานาตวัน
ทิโน
นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมังคีลังโอคตินนมนาสวะทักเคโคคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติ
งวลัง
สหัสสพรัมมโลกานังมหาพรหมาทิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสาชิโนทเสตอิสราอาคุปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัชชโตอาคังหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสกันนหาสมันทิยังเอตคันหทาราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวะเรตมาโวโมจิตกโกจินังอิติตัตธมหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหาจะสระกัตตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปาจุมาวาติสักปุโตอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายบวกิตตวานาจาคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตตวะพุทธัสสะสาสนังวิตราเคหิปะกามุงเนสังโลมังปิอินชโยสัพเพวิจิตาสะคามาพยาติตายาสาชิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชาเนสุตาติ